เด้อลูกเต้าพากันเข้าดอกวัดว่า ทำบุญไหว้พระนั้นมันจังเม่นคือเป็นมา มือสิบสามเมษามหาสงกรานต์เริ่ม เสริมมงคลสงน้ำน้ำห้อยหีดเก่าไหว้ขอพรพระเจ้าสงฆ์ผู้เฒ่าจังสิดี มือสิบสี่ย่างเข่าเป็นวันเน่าหูกันทั่ว วันครอบครัวกะว่าได้ให้มาตุ่มซุ่มกัน เม่นอยู่ใสกะให้ดันหันอวยมาหา มือสิบห้าเมษาจังค่อยพากันง่าย ความหมายสามวันนี้ทุกทุกปีให้คิดต่อ มาหาแม่หาพ่อขอขมานอบน้อมเด้อลูกผู้สุคน สิหายจนหายเศร้าดีกว่าไปมัวเมานำเขานั่นดอกปลายต่าง ให้ลูกหลานย่างนำทาง คือเพิ่นว่างแต่กี้แนวนี้ ให้ทบทวน สมควรเด้อเออเอยโอ้ยนอ นั่นละนาม มึงว่ามันแต่งดีบ่บักยันมันแต่งก่อนดีเลย นี่เอ็นมันแต่งหมด